สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับ Maxtime Channel กันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาบอกวิธีการจองซื้อหุ้น OR ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ โดยทั้งนี้นะครับทางปตท.นะครับก็มีการให้ประชาชนทั่วไปนะครับได้มีโอกาสจองซื้อหุ้น OR โดยประชาชนนะครับไม่จำเป็นต้องมีพอร์ตในการลงทุนแต่อย่างใด โดยนะครับเปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสได้จองซื้อหุ้นตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมนะครับ ที่ผ่านมาถึงเที่ยงวันของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ โดยสามารถจองซื้อหุ้นผ่าน 2 ทางนะครับก็คือทางออนไลน์แล้วก็เคาน์เตอร์ธนาคารโดยตรง สำหรับในส่วนของการจองซื้อหุ้น OR ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับก็จะสามารถ จองผ่าน 3 ธนาคารหลักก็คือธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับ โดยที่เรานั้นนะครับสามารถที่จะทำการจองซื้อหุ้นผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของแต่ละธนาคารได้เลย สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการจองซื้อหุ้น OR นะครับผ่านมือถือนะครับด้วย แอปพลิเคชัน Mobile Banking นะครับของธนาคารกรุงเทพกัน เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีวิธีการยังไง ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอบอก 3 เรื่องใหญ่ๆนะครับในการดำเนินการจองซื้อหุ้น OR 3 ขั้นตอนนะครับที่ว่าก็คือ 1 นะครับเราต้องมีการสร้างโปรไฟล์จองซื้อหุ้นก่อน 2. การทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนหรือว่าแบบประเมินความเสี่ยง และ 3. ขั้นตอนของการจองซื้อหลักทรัพย์ เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับของการสร้างโปรไฟล์จองซื้อหุ้นกู้กันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากเราคลิกที่แอปพลิเคชันนะครับบัวหลวง Banking ของธนาคารกรุงเทพ ก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับหรือว่า ป้อนรหัสพินของโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อความปลอดภัย จากนั้นนะครับเราจะเข้าไปสู่ในส่วนของเมนูนะครับการสร้างโปรไฟล์ สำหรับการลงทุนซื้อหุ้นกู้นะครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับโดย กรอกชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ที่อยู่แล้วก็รายละเอียดส่วนอื่นๆนะครับที่ระบบให้กรอก จากนั้นเราก็ยืนยันข้อมูลนะครับชื่อที่อยู่นะครับตลอดจนในส่วนของหมายเลขบัญชีธนาคาร เมื่อเราคลิกปุ่มต่อไปแล้วนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เรากรอกลงไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพ คลิกปุ่มยืนยันนะครับเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลที่เราได้ ให้ไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของการสร้างโปรไฟล์ ต่อไปเรามาดูในส่วนที่ 2 ก็คือการทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนกันดีกว่านะครับ โดยในส่วนนี้นะครับจะมีป้ายแบนเนอร์สีเหลืองนะครับเพื่อทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย ระบบก็จะพาเรานะครับมาเข้าสู่หน้าในส่วนของการประเมินนะครับ ก็ให้เราทำการกรอกข้อมูลในส่วนต่างๆให้ครบทุกข้อ หลังจากที่เรากรอกเสร็จนะครับ ก็ให้คลิกปุ่มตกลงนะครับ หลังจากนั้น ระบบก็จะพาไปสู่ที่หน้าสรุปของการทำแบบประเมิน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต่อไปในส่วนที่ 3 นะครับ เรามาดูในส่วนของการจองซื้อหุ้น OR กันเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันบัวหลวง Banking ของธนาคารกรุงเทพกันเช่นเคย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นเมนูหลักทรัพย์นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของหลักทรัพย์นะครับ จะมีหุ้นของ OR อยู่นะครับ ก็เขาจะบอกรายละเอียดเอาไว้นะครับ ราคาต่อหน่วย 18 บาท ให้เราคลิกที่เมนูจองซื้อเลยนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่รายละเอียดนะครับ ในเรื่องของข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มยอมรับได้เลย มาถึงหน้าในส่วนของคำสั่งจองซื้อนะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดของ หุ้น OR นะครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการกรอกข้อมูลในการสั่งซื้อนะครับจำนวนหน่วยที่เราต้องการก็คือ 300 หน่วยนะครับ หน่วยละ 18 บาท ระบบก็จะคำนวณเงินมาให้เราอยู่ที่ 5,400 บาท จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มต่อไป มันก็จะปรากฏหน้านะครับที่ระบุรายละเอียดเรื่องของการยอมรับความเสี่ยงนะครับ ใน ส่วนต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็คลิกปุ่มยอมรับได้เลยครับ เขาก็จะให้เราทำการตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าหากว่าตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มยืนยันได้เลย จากนั้นก็ใส่รหัสพิน 6 หลักในมือถือนะครับ เพื่อความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของการทำรายการสั่งจองซื้อหุ้น OR ในจำนวน 300 หน่วยนะครับ 5,400 บาท ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ